ใช้ไฟแรงตลอดเลยครับ เห็ดขอนขาวครับ เนื้อปลาทูแกะครับ บวบเหลี่ยมครับ ต่อด้วยชะอมครับ ใบแมงลักตามมาติดๆปิดท้ายที่ผักหวานครับ แกงเลียงปลาทูนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วครับ ส่วนผสมแกงเลียงปลาทูนึ่งครับ มีปลาทูนึ่งครับ วันนี้ได้ปลาทูนึ่งตัวใหญ่มาสองตัวครับ บวบเหลี่ยมครับ อันนี้ผมหั่นแช่น้ำไว้นะครับ วันนี้ได้บวบเหลี่ยมอ่อนน่าทานมากครับ สดๆอ่อนๆเลยครับ เราก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ครับ นี่ผักหวานครับ ใบแมงลัก เห็ดขอนขาว ชะอม พริกแกงครับ ผมตำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีพริกสดหอมแดง พริกไทยขาว แล้วก็กะปิครับ กะปินี้ให้เรานำไปย่างไฟให้หอมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาตำปรุงรสด้วยน้ำปลา ซุปก้อนรสหมู แล้วก็ผงปรุงรสครับ สำหรับปลาทูนึ่งนี้เราจะนำไปย่างให้หอมก่อนครับ วันนี้ผมก็จะใช้วิธีใช้หม้อทอดและน้ำมันครับ นำปลาทูใส่หม้อทอดครับ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ใช้เวลา สิบห้า นาทีครับ ครบเวลาแล้วก็จะสีเหลืองประมาณนี้นะครับ เราก็ไปพักให้เย็นแล้วก็แกะก้างออกเอาแต่เนื้อครับ นี่นะครับปลาทูนึ่งที่เราแกะเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องแกะชิ้นเล็กมากนะครับ มาเริ่มแกงกันเลยครับ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปครับ เราเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำแกงนะครับ ถ้าใครมีน้ำซุปใช้เป็นน้ำซุปได้เลยครับ ทำแบบนี้ดีกว่าเราเอาน้ำเปล่ามาแกงนะครับ มันจะเข้มข้นมันจะมีความนัวกว่า พอน้ำเดือดซุปก้อนละลาย ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ครับ สูตรแกงเลียงในวันนี้นะครับ ผมใส่กะปิ ผมไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะครับ ถ้าใครที่ไม่ทานกะปิ หรือใครชอบน้ำปลาร้าก็เปลี่ยนเป็นน้ำปลาร้าได้ หรือใส่ทั้งสองอย่างก็ได้ครับ รวมกัน ไม่ได้ผิดกฎกติกาแต่อย่างใดนะครับ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนครับ ใช้ไฟแรงตลอดเลยครับ เห็ดขอนขาวครับ สำหรับเห็ดก็เพื่อนๆสามารถเลือกใช้เป็นเห็ดชนิดอื่นได้นะครับ ตามที่เราสะดวกเลยครับ เนื้อปลาทูแกะครับ บวบเหลี่ยมครับ สำหรับบวบเหลี่ยมก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็สุกนะครับ เราไม่ต้องให้นิ่มมากนะครับ พอน้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ ใครจะใส่ชูรส ใครจะใส่ผงปรุงรส เลือกได้ตามชอบครับ ไม่ชอบไม่ใส่ครับ ต่อด้วยชะอมครับ ใบแมงลักตามมาติดๆ ปิดท้ายที่ผักหวานครับ แค่นี้แหละครับ ปิดแก๊สได้เลย น่าทานมาก เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ แกงเลียงปลาทูนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ เมนูนี้นี่ทานเล่นเพลินมากครับ วันนี้มาเป็นถาดเลยครับ กลมกล่อมครับแซ่บนัวไม่ต้องบรรยายเลยครับทานร้อนๆครับวันนี้หมดถาดแน่นอนใครที่ยังไม่เคยลองจัดได้เลยนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ